สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับวันนี้บรรยากาศเช้าๆนะครับ พอดีผมมาวิ่งออกกำลังกายเนาะก็จะเห็นนี่แนวรั้วกระถินนะครับกระถินเนี่ย เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลยนี่ใช่หมดเลยนะครับกระถินเนี่ยนะครับเป็นอาหารให้แพะนะครับวัวนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ต้องการโปรตีนเนาะในการลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาชี้เป้านะครับ ชี้เป้าว่ากระถินนะครับ ตรงนี้เนี่ยในเนื้อที่ 2,000 กว่าไร่ นะครับ ที่ตำบล บึงเสนาอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ว่า เขาให้เก็บฟรีนะครับ ใครที่สนใจนะครับ หรืออยากจะมาเก็บนะครับ เอาไปให้แพะเอาไปให้วัวนะครับ ก็มา เอาฟรีได้เลยนะครับ ในที่ 2,000 กว่าไร่เป็นที่สาธารณะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีเยอะขนาดไหน โอเคไปดูกันเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศข้างทางนะครับ เนี่ยกระถินเยอะมากเลยนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับว่ามันเยอะขนาดไหนสำหรับคนที่ มีวัวเลี้ยงนะครับ หรือว่ามีแพะเลี้ยงนะครับ ที่ยังขาดแคลนกระถินเนาะนี่ผมจะพามาดูนะครับว่า มันเยอะมาก หรือใครจะตัดนำไปยอดไปขายก็ได้นะครับ พวก ทำอะไรนะ พวกยำหอยนางรมอะไรเงี้ยก็จะมีกระถินเป็นส่วนประกอบเนาะตรงนู้นก็ใช่นะครับ ตรงนู้นก็ใช่เลยนะครับ มาเก็บได้เลยเป็นพื้นที่สาธารณะครับ กระถินเยอะมากนะครับ ต้นไม่สูงเนาะต้นไม่สูงกำลัง เอื้อมมือตัดได้นะครับนี่ พาไปดู บรรยากาศข้างทางนะครับ เนื้อที่ 2,000 กว่าไร่นะครับ ใครจะมาเก็บก็เชิญได้เลยนะครับ ชี้เป้าแล้ว ตรงนู้นเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นแก้มลิงเนาะ รอบๆอ่างเก็บน้ำก็มีกระถินทั้งหมดเลยนะครับ มีกระถินทั้งหมดเลย ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับ ก็สามารถมา แถวแถว มหาลัยมหิดลเก่านะครับ หรือข้างๆนี่ข้างๆโรงเรียนกีฬาจังหวัด นครสวรรค์นะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ ชี้เป้าให้แล้วนะครับ ใครที่จะนำไปขายยอดไปขายหรือว่าไปให้แพะเอาไปให้วัวเป็นอาหารสัตว์นะครับ เป็นส่วนประกอบของอาหารสัตว์นะครับ จะเป็น กระถินป่นอบแห้งนะครับ หรือตากแห้งก็ได้นะครับ นี่บรรยากาศ เยอะมากนะครับ เยอะมากไม่ต้องกลัวว่า มีของใครเนาะเป็นที่สาธารณะทั้งหมดเลยนะครับ ทางการมีแต่อยากจะให้ นำออกไปนะครับ เพราะว่ามันเยอะมันรกนะครับ นี่ นี่ก็กระถินทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย ไม่สูงครับ ไม่สูงเอาง่ายสบาย ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย ใช่ที่หลวงหมดเลย เป็นที่สาธารณะนะครับ 2,000 กว่าไร่นะครับ แถวๆบึงเสนานะครับ นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำอีกที่หนึ่ง นะครับเพิ่งขุดลอกใหม่ในปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ เป็นโครงการแก้มลิงเนาะ นี่เลย นี่เลยนะครับ พื้นที่ 2,000 กว่าไร่ตรงนี้ก็จะเป็นม.มหิดลที่ เก่านะครับ เป็นม.มหิดลเก่านะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น โรงเรียนกีฬาจังหวัดเนาะนครสวรรค์นะครับ ส่วนกฐินก็จะอยู่บริเวณรอบๆอ่างเก็บน้ำเลยนะครับนู่นถึงนู่นเลยนะครับ ผมว่า เลี้ยงวัว นะครับ หรือแพะนะครับ น่าจะเยอะนะครับ อย่างแพะนี่ก็น่าจะ เป็นหมื่นตัวได้นะครับ เลี้ยงไหวนะครับสำหรับกฐินที่นี่นะครับชี้เป้าอีกครั้งนะครับ ที่นี่ก็คือตำบลบึงเสนาเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆสามารถเดินทางมาเก็บเองได้ก็มาได้เลยนะครับ เพราะว่า มันมีเยอะมากสามารถเลี้ยงแพะได้เป็นหมื่นๆตัวเลยนะครับ ที่นี่ เก็บฟรีนะครับ เก็บฟรีเป็นที่สาธารณะนะครับ เกิดเองโดยธรรมชาติ นะครับ นี่เลยบรรยากาศ นะครับที่นี่ก็คือตำบลบึงเสนาอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะระหว่างข้างๆก็จะเป็นบึงเนาะ ก็ เนื้อที่รวมๆแล้วนะครับ เป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 กว่าไร่นะครับ ระหว่างขอบคันคลองนะครับ ข้างอ่างเก็บน้ำก็จะมีอย่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีต้นกระถินขึ้นนะครับ ซึ่งต้นไม่สูงมากนะครับ สามารถเก็บเองได้นะครับ แล้วก็ ฟรีนะครับฟรีใครจะมาเก็บก็มาเก็บได้เลยเนาะ สามารถเลี้ยงแพะได้เป็นหมื่นตัวเลยนะครับสำหรับที่นี่โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย